สวัสดีค่ะ ปาจิราพรค่ะ เป็นที่ปรึกษาการขายของบริษัท Isuzu มหานครค่ะ สาขาศรีนครินทร์นะคะ วันนี้ปาก็จะมา แนะนำวิธีการใช้ Smart Tailgate สำหรับ All New Isuzu Mu X ของเราคันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เงื่อนไขแรกนะคะ 1 เลยนะคะ เราดับเครื่องยนต์นะคะ 2 พกกุญแจค่ะ 3 ล็อกรถให้เรียบร้อยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ พกกุญแจได้เลย หลังจากช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเปิดฝาท้ายนะคะ เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณถอยหลังออกค่ะ ก็จะมีสัญญาณเตือนที่ฝาท้ายกำลังเปิดทำการนะคะ เราก็จะเอาของเข้าไปเก็บในตัวรถ ปกติ นะคะ ถ้าต้องการจะปิดฝาท้ายนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็ เสร็จสิ้นนะคะ ในการใช้การเปิดฝาท้ายแบบ Smart Tailgate สำหรับ All New Isuzu Mu X ของเรารุ่นใหม่ตัวนี้นะคะ ถ้าท่านใดนะคะสนใจรถยนต์ Isuzu นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดนะคะ ก็สามารถ แวะเข้ามาชมรถหรือขอทดลองขับได้ที่ Isuzu มหานครสาขาศรีนครินทร์อยู่ตรงเยื้องซีคอนสแควร์นี้เองค่ะ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณค่ะ